เอ้ยเอาเอ้ยว้ายใส่หมวกแบบไหม ยางรอเลย โอ้ยปิดตา โอ้ยการปิดตากูจะถมดินแล้วให้มันเป็น โอ้ยใส่จะบาดเหรอรถไทยดิ ตอนนี้บัวบานกับชื่นใจ เขาได้สงบศึกกันแล้วนะครับ ผม ก็ให้รถ ถมดินนะเขาก็มาถมนะ ซึ่งความสูงจะอยู่ระดับเดียวกันกับตรงนี้เลยแต่ ตรงนี้เตี้ยกว่าประมาณคืบหนึ่งนะครับ ขายของ การบอกว่าให้บัวบานนอนก่อน นอนอาจจะเฮ้ยขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ ไอ้อามาดิกัน นี่แหละหลายนอนให้แล้ว แดงแด้ยางไว้ข้างหลังอีกนอน การสั่งได้นะครับผม เด้อการเด้อ ต้องเอากล้วยมาล่อ สั่นไปเห็ดไห้นะ อย่านะการ คอย หมู บัวบาน เอากล้วยมาเอากล้วยมาดีหลายเบิดกล้วยแล้วบ่กันมีอีกบ่ บ่มีหนีไป แทงเด้ บ่มีก็หนีไป โถ่ เป็นการโอ้โหลมครับขออภัยด้วยเป็นการทำงานที่เท่มากเลย ห้อย เอาหลุมเข้าไปมีค่าตัวบ่ มีค่าตัวไหมเดี๋ยวไปเนี่ย เพื่อนลูกเด้อเพื่อนลูกเด้อเพื่อน ลูกเด้อนะ เฮ้ยขับมาติดดากนะ หนักดากเฉยๆหรอก ไม่ ผู้ใดขึ้นมา40 คน
จะไม่บอกวิธีการใกล้เหลือให้ผมไหมครับ
เสียบครับอยู่แล้ว
ดูน
เอาดินมาถมนะครับก็คือ มันอาจจะดูรกๆหน่อยครับช่วงนี้ เพราะว่า ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทำอะไรเสร็จถ้าเอาดินมาถมเสร็จปุ๊บ ก็จะ ทำ รั้วนะครับทำรั้วให้เขา ทำรั้วเสร็จก็จะ รอขึ้นลงช้างในอีก โอ้ลมไหม ในอีก เดือนกว่าๆออกพรรษา แล้วก็ เขาก็จะกลับมาอยู่บ้านนะครับกับพ่อกับแม่เขาเหมือนเดิม ไม่เห็นไก่กินเหรอครับผมไม่เห็นไก่กินเลย เอาใส่หมวกเอาทำไมใส่หมวกกับหลังอ่ะพี่การ อะ ใส่ข้างหน้าไม่ได้วะ ให้การนั่งได้นั่งได้ อย่าเผลอในการนะเสียบเลย เออ ดีนอนดี นอนดีนอนดีนอน โอ้ยหมวกยังไงทั้งหลังกับเพื่อน นอนลงนอนลง มันนอนไม่ยังอ่ะ การนอนการนอน การนอนกัน บัวไม่อยากนอนแล้ว บัวบอกการนอนเป็นเพื่อนบัวไหม การนอนเป็นเพื่อนนะกัน เอ้ยเอานอนแล้วเว้ย เอ้ยเอา ว้ยใส่หมวกแบบไหม ยางรอเลย โอ้ยปิดตา โอ้ยการปิดตากู เอ้ยตาเหลียกแล้วมึงเด้อมึงเด้อการมึงเด้อ มึงเด้อการมึงเด้อค่อยค่อย เออ ตายดูไป สุดยอด ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์แห่งบ้านนี่เลยนะ FC รู้เปล่า ไม่มีผมไม่ขายไม่ได้หรอก ตาเหลียกแล้วดิ เป็นพรีเซนเตอร์บัวบานเลย ไม่ เอากล้วยมาล่อมันคือหูวะ พ่อปล่อยผมไปเบิ้งผมส้นรถไถ ไอ้เจ้าโหดูฟาดมึงก็ฟาดงานละ เอ้ยรถไถอะไรก็ไม่กลัวนะบัวบานบอก ทำไมไม่ปล่อยผมไปอะพ่อ แค่เนินดินผมเล่นแค่แป๊บเดียวก็เรียบแล้วเยอะ บัวบานเราได้สุดยอดเลยนะครับ โห หาวหรือว่าหาวนะผม ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ FC ทุกคน แต่ว่ามันเป็นหน้าลม ใช้ iPad ถ่าย iPhone ก็ ชาร์จแบตอยู่นะครับ ไหนชื่นลูก ชื่นกลัวไหมลูก โอ้ชื่นไม่กลัวครับแต่ว่าถอยสุดเลย อย่าไปกลัวลูกชื่น แค่รถอะ ตอนนี้ครับอย่าเข้าไปนะ เพราะว่าเสียงจากรถไถนะ อาจจะทำให้เขาเครียดได้ครับแบบสับสน เสียงคนเยอะๆโวยวายมันก็ทำให้แบบ ช้างตื่นนะ ไม่ได้ถม ถามว่าถมสูงไหมก็คงจะสูงน่าดู สูงเท่านี้ก็หมดประมาณ หลายบาทอยู่นะครับ แล้วก็ทำเสาโอบปูนขึ้นมาอีก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ โรงช้าง อ๋อ เป็นรูปเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วครับ ส่วนสระน้ำก็คือเลือกเอาระหว่างครับตอนแรกว่าตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นฮะ กะว่า ให้แม่เขาลงไปเล่นได้ด้วย โอ้โหดูดากเขาสิ โอ้โหเต็มจอเลยอ่ะ ถ้าไปขูดอะไรมาเนี่ยโอ้ ไอแอบดูดากกัน ดูดากเซเลบนะครับอันนี้คือ เขาไม่ตื่นนะเป็นช้างที่เป็นเรียกเป็นง่ายมันเป็นช้างในเมืองอ่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็น ช้างบ้านนอกเข้ากรุงอย่างเงี้ยนะ แต่นี่เป็นช้างในเมืองนะครับ ผ่านมาหมดแล้วทั้งรถทั้งแมคโครทั้ง รถถมดินรถอะไรนะครับทำให้ช้าง เรามีความเคยชิน ชื่นใจก็ยังตื่นๆอยู่นะดูอะ อย่างเอียงวาสีสมๆ ทำไมมันร้องเสียงดัง มันคืออะไรวะ มันคือรถไถชื่น ชื่นบอกอยากดันกับรถไถมากเลย เผื่อดันชนะแล้วจะมาสู้กับไอ้บัวโอ้โหดูด่าเขาสิ แหม โอ้ซาร่า ด่าเขาใหญ่มากเลยซาร่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูด่าเขาสิโอ้โห สุดยอดเลย โอ้จอร์จมันยอดมาก โอ้ยบานโอ้แม่อย่าให้รุดไปเด้อ มันจะเป็นไรรถไถเลยนะ เอาสับปะรดให้ชื่นให้ ชื่นกินสับปะรดเก่งมากนะกิน เอ้ยเดี๋ยวก็อ้วนชื่นเดี๋ยวก็อ้วนตุ๊บๆแน่โตไว โอ้ซาร่า ดูด่าเขาสิ เป็นปั้นๆเลย พอแต่ว่าจะไม่ลาดปูนอย่างนี้นะครับ พอ อันนี้เสร็จนะครับพออะไรนะ พอ ยังไงดีอะ จะถมดินแล้วให้มันเป็น ใส่จะบาทหรอรถไทยดิ จะทำเป็นนูนๆเหมือนของน้องดาวให้มันเป็นนูนๆไหลลงเองนะ ใช้ดินทรายดิน ทรายขี้เปียกทรายอะไรเอาดี น่าจะจัดการง่ายกว่านะครับ โอ้จอร์จมันยอดมากอ่ะ อย่าลืมสติกเกอร์ไลน์นะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Line Store สติกเกอร์ Store อะไรแหละไลน์น่ะ อย่าลืมด้วยจ้า ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ด้วยด้วยจ้าสวัสดีจ้า